เราอยู่กับคุณไบร์ทนรภัทรนะคะ
โสดโสดมาโสดมาตลอด
เออ
เสร็จยัง เสร็จยัง
น่ารักออก
หนูจะเอาอะไรคะ เดี๋ยวพี่หามาให้ จริงๆจริงๆชอบคนอวบไหมไม่เบสเรียกผอม
พี่คะโกโก้10 แก้ว
<laughs> อยู่ในสถานะที่เปิดใจให้ผู้ชายอยู่หรือเปล่าครับ
หนูชอบดูแลผู้ชายมากเลยนะคะ
อุ้ยบ้าคิมิโนโตะนี่โตริโกก่อน
แต่ภายนอกก็คือชอบคนหล่อคนสูงเป็นรุ่นพี่อะไรเงี้ย
อ่าไม่
อุ้ยเหมือนคนข้างๆเลยค่ะงงปะ
อุ้ยชอบคนที่ดูจริงใจหน่อยอะแบบ
ไม่หนูชัด
โดนชูดแก
ๆไม่จริงไหม นี่ค่ะพบกับ Channel Kamsing Family นะคะ วันนี้นะคะก็เบสนะคะจะไปตั้งแคมป์นะคะ คือปกติเนี่ยเราก็จะไปตั้งแคมป์กับเพื่อนใช่ปะแบบเทศกาลไม่ว่าจะแบบว่าเอ้ยวันว่างๆหรือว่าเทศกาลอะไรนะปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยไปเขาน์ดาวน์ตั้งแคมป์แบบว่า feel แบบว่ากางเต็นท์ปิกนิกอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้เบสจะไปตั้งแคมป์กับพระเอกที่ฮอตมากในช่องวัน 31คือถ้าใครเป็นเด็กช่องวันอ่ะจะต้องรู้ว่าเขาฮอตมากๆชื่อเสียงเลื่องลือในความแบบทรงอย่าง bad เดี๋ยววันนี้ ทุกคนคงรู้แล้วแหละใครพี่ไบร์ทนรภัทรนะคะซึ่งคนอ่ะ request มาเยอะมากว่าอยากให้เบสอ่ะเจอพี่ไบร์ทเพราะว่ามีครั้งหนึ่งเบสเคยไปเจอพี่เขาในงานห้าพระเอกแล้วก็ไปแซวพี่เขาอะไรเงี้ยแล้วคนก็คอมเมนต์ใน TikTok เต็มเลยว่าแบบเอ้ยอยากให้เจอกันอยากให้เจอกันน่าจะบันเทิงก็เลยเดี๋ยววันนี้เราจะเจอกันอ่ะเดี๋ยวเราไปตั้งแคมป์กับพี่ไบร์ทกันนะคะไปดูกันว่าจะเป็นยังไงจริตของเรามันจะได้ตามที่ทุกคน request หรือเปล่าไปดูกันค่ะ เราอยู่กับคุณไบร์ทนรภัทรนะคะ
สวัสดีครับมืดไม่ไหว
คุณทำไมมันมืดวะ
อืม
เออ ใช่เลิศปัง
ปัง
เขาเคยมาบ้านไปแล้วครั้งหนึ่ง
ใช่มาเอา Play 5เมื่อนานมาแล้ว
ใช่
แต่ไม่เจอเบสนะ
ใช่ใช่ หนูอยู่ข้างบนบ้าน
หรอ
นี่คุณโสดใช่ไหมคะคุณไบร์ท
โสดครับเพราะว่าผมตั้งปณิธานไว้ว่าปีนี้จะไม่มีแฟนครับ
คุณโสดนานสุดนี้เท่าไหร่คะ
เบส ครับ อะไรนะถามว่าอะไรนะ
อะไรวะ อะไรวะทำไมต้องตรวจสอบวะหนูสแตมป์แล้วนะ
ตรวจสอบข้อมูล ไม่รู้ ทรงโจรเหรอวะก็ไม่นี่
<laughs> อะไรวะอ๋อหนูถามว่า
ว่า
โสดอยู่ใช่ไหม
โสดครับโสดโสดมาโสดมาตลอด มาถึงตั้งแต่เริ่ม
คุณตั้งปฏิฐานว่าปีนี้จะไม่มีแฟน
ใช่ปีนี้ทั้งปีเนี่ยถึงมันจะเหลืออีกไม่กี่เดือนก็เหอะแต่พี่จะไม่มีแฟนไว้อยาก enjoy life บ้างคือเป็นคนมีแฟนมาตลอดไง
เออ
แบบ
เหมือนกันเลยว่ะ
ใช่ไหมแบบมันติดเหงาอ่ะแต่รู้สึกว่าเอ้ยเราไม่รีบแล้วดีกว่าเราแบบ ค่อยๆ take time ดูซิ
อ่า
ค่อยๆดูไปคนนี้ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ไปใช่ก็ไปต่ออะไรเงี้ยแต่ปกติแบบพี่เวลาพี่โสดใช่ป่ะพี่ก็จะแบบ เอ้ยบังเอิญเจอคนนี้แล้วอุ้ยเฮียดีจังเลยอะเอ้ยดี
เอ๊ะ
เออคนนี้แหละใช่เลยแล้วก็คบแล้วก็พังอย่างเงี้ยเพราะเราแบบศึกษาเขาไม่มากพอเว้ย
หนูจะรอดูว่าจะโสดอีกนานไหมนี่โสดนานสุดเลยปะนี่กี่เดือนแล้วของพี่อะ
เอาจริงๆ ไม่ ไม่เพิ่งโสดเองนี่โสดได้สักประมาณ2 เดือน
โอ้
ประมาณเดือนกว่าๆ2 เดือน
หนู5 เดือนแล้ว
จริงเหรอนี่คือนานสุดยัง5 เดือน
นานสุดละ
จริงเหรอเนี่ยแล้วก็มีดราม่าล่าสุดบอกว่า move on ไวอะไรแบบ อะไรอ่ะ
แต่มันก็ไม่ผิดป้าถ้าเลิกแล้วอะ
อยู่ทำไมเลิกไปแล้วจะแบบจะไป
จะเศร้าทำไมเออเราต้อง move on ถูกแล้ว
stuck อยู่ตรงนั้นทำไมเออ ทุกคนก็อยาก move on ป่ะแล้วพอเรา move เร็วแล้วอ้าวไม่พอใจอีกเอ้าอะไรอ่ะ
แต่ก็คือตอนนี้ยังไม่มีแฟนใช่ไหมล่ะ
ไม่มีแฟนไม่มีแฟนจริงๆก็ไม่ได้บอกว่าโสดสนิทก็มีคุยคุยแหละจริงๆแต่ว่าเราก็ยังไม่มีแฟน
ก็ยังดีนะคะเขายังมีคนคุยไปไม่มีเลย
อย่ามาโม้เบส อย่ามาโม้
แล้วเพลงคุณจะปล่อยวันนี้คือวันนี้ที่ถ่ายอะคือเพลงพี่ไบร์ทออกเว้ยพี่จะทำ
ปล่อยวันนี้ ใช่
reaction ไหม
reaction
เออทำด้วยกันนะ ไปเปิดที่ร้านไปเปิดที่ร้าน
ได้ ได้ได้ได้
เขาจูบฉ่ำอะค่ะ
ไม่ฉ่ำขนาดนั้น
ฉ่ำค่ะ
<laughs> มัน mood mood ไงนี่จริงๆมัน based on true story นะ
นี่คิดเองเลยปะเรื่องอะ
ก็คิดกับแบงค์นั่นแหละแบงค์พุ่มกับเพื่อนกัน แล้วช่วยๆกันแบบอยู่ทุกขั้นตอนแหละ
นางเอก MV คือใครเป็นเพื่อนพี่เหรอ
ไม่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 ใช่เลยก็ให้ทีมไปหามานั่นแหละจริงอยากได้นางเอกแบบ ดูแบบดูเหมือนจะ
fierce fierce เหรอ
เออแบบ fierce fierce ดูแบบเป็นนักล่าหน่อยอะเข้าใจว่าเพราะในเรื่องอ่ะพี่คือเหยื่อนะพี่ไม่ใช่นักล่า
อ่า เอาเหรอผมมองคุณคือเสือตลอดครับคุณ
พี่คือเหยื่อ
ไบร์ท
no no ค่ะพี่เป็นแบบเป็นเหยื่อคนชอบคิดว่าแบบเนี้ยพี่ไบร์ทตรงแบบนี้ต้องแบบว่าเจ้าชู้แน่เลยแบบโหล่าแน่เลยไม่ใช่นะความจริงพี่เป็นแค่เหยื่อเฮ้ยแต่ตอนมีแฟนไม่เคยนะไม่เคยแบบไม่เคยมีหลายคนแต่ถ้าตอนคุยอ่ะ
จริงเหรอมีแฟนมีคนเดียวเหรอ
มีแฟนมีคนเดียวตลอดไม่เคยแบบไม่เคย
จริงปะเนี่ย
มีปัญหานอกใจแฟนสักครั้งเดียวเลย
คุณไม่ได้เคยคุยกับคนอื่นเหรอตอนมีแฟนอะ
ไม่มี
จริงปะเนี่ย
จริงไม่มีเลย
สาบานด้วยเกียรติ
สาบานสาบานด้วยเกียรติของลูกเสือเลยไม่มีใครรู้หรอกคือแบบเวลามีแฟนเว้ยพี่จะแบบ เออแบบเราไปทำงานเราก็ไม่อยากให้เขามาคอยหึงหวงอะไรใช่ป่ะ
เออ
เราก็เลยจะเปิดแบบ access application ทุกอย่างของเราโซเชียลแล้วหงรหัสอะไรเอาไปดูเลยตามสบายแต่อย่ามาละลานนะให้ดูขนาดนี้แล้วแบบอย่ามาชวนทะเลาะเรื่องผู้หญิง
แสดงว่าพี่ให้รหัสแฟนทุกแอป
ทุกคนที่เคยมีให้หมด
IG
Line IG อะไรอยากดูก็เข้าไปดู แบบไม่เคยปิดบังอ่ะ
คุณไบร์ทคุณสุดมากเลยอ่ะสุดจริง
ก็สุดจริงคือถ้าให้แต่ถ้าให้แล้วแบบยังมีปัญหาหึงหวงพี่จะเริ่มแบบเซ็งแล้วเข้าใจป่ะเพราะว่าเราแบบ open สุดๆขนาดนี้แล้วยังแบบยังมีปัญหาอีก
แต่ถ้าให้แล้วก็ไม่น่าหึงหรอปะก็อ่าน
แต่ก็หึงทุกคนนะ
เราก็ เออมันก็ธรรมดาหรอก
มันก็ธรรมดาแหละมันก็ห้ามไม่ได้
พี่สามารถเป็นพี่น้องหรือเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้
เป็นได้ทุกคนเลยแต่บางคนก็ใช้เวลาหน่อย แบบอาจจะแบบไม่ได้คุยกันเป็นปี2 ปีอะไรเงี้ยแต่
ทำไมหนูเป็นไม่ได้เลยวะ
เฮ้ยก็ถ้าเลิกกันดีๆพี่ว่ามันเป็นได้เว้ย
ไม่เคยเลิกดีเลยอะ
จริงเหรอแล้วส่วนมากเป็นเลิกเพราะอะไร
เออ เอา ก็เขาไม่ให้รหัสเพราะอะไรอะ
<laughs>
<laughs> ในห้าพระเอกคุณสนิทกับใครมากที่สุด
ถ้าพระเอกเหรอจริงๆสนิทกันหมดเพราะว่ามันก็อยู่ทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าช่วงนั้นทำงานกับใคร อะไรเงี้ยแต่ก็
ถ้าเลือกหนึ่งคน
หนึ่งคนเหรอถ้าหนึ่งคนรู้สึกว่าคล้ายๆกันนะพี่ตีอะ
แล้วในช่องวันน่ะสนิทกับใคร
ในช่องวันที่พี่สนิทกับไอ้เพลงสุด
พี่เพลงขวัญเพราะเล่นละครด้วยกัน
เออไอ้เพลงใช่เรื่องแรกด้วยกันไงแบบ
พี่เล่นด้วยกันหลายเรื่องมากเลยอะ
เออไม่รู้จะอะไรขนาดนั้นแม่งทุกปีเลยเว้ยต้องมีสักเรื่องหนึ่งที่เล่นกับมันอะ
เออ หัวพี่แม่งเข้ากับเบาะเลยเว้ย
อย่าถ่ายนะอย่าถ่าย
รอจัด
อย่าถ่ายไม่เอาไม่เอา
Baby can อะไรวะ stay with me tonight
Sleep with me tonight
อะไรต่อวะ
เปิดให้ฟังเปิดให้ฟัง
อ้าว yo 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 พี่ชอบฮิปฮอปเหรอชอบแรปเหรอ
ชอบชอบชอบฮิปฮอป
ไป
เพื่อน
เออ
มีความหมายแค่เธอได้บอก
ไป
I just wanna know
yeah yo yo
อยู่ข้างฉั น เอาดิมา safety she ain't gonna hit me
yeah no
น้องคนนั้นสวยดี red hair with the Gucci
เนี่ยถ้าเต้นเนี้ยแหละใน TikTok อะ <laughs> มาแล้วมันต้องมาแล้ว
Just want you ที่อยู่ด้วยกันได้ไหม
ได้นะเว้ยแต่ท่อนฮุกเราทำพร้อมกัน
เนี่ย
แล้วเผื่อเป็นไวรัล
<laughs>
แต่ว่าเท่าที่ศึกษามาคือพี่เหมือนหนูอยู่คือไม่กินผัก
ใช่ไม่กินผัก
กลัวผี
กลัวผีเนี่ยแต่ตรงนี้ดีขึ้นหน่อยแล้วตอนเด็กๆคือหนักจัดเลยเบสเวลาแบบ
เหมือนกันแค่เดินไปฉี่ยังไม่กล้าเลย
บ้านเก่าพี่ บางทีแบบบ้านเก่าพี่บันไดไฟบันไดเสียคือพี่ต้องวิ่งตกบันไดคางเกือบแตก
เราจะจินตนาการว่ามีผีวิ่งตามเราอะเวลาขึ้นบันได
ถูกใช่มันจะ
เฮ้ยเป็นเหมือนกันเลยว่ะ
ตาเราจะไม่มองอะไรทั้งนั้นน่ะ
ไม่แล้วเวลาห่มผ้าคือต้องเอาผ้าปิดเท้าอีกที
เอาเท้าทับผ้าไว้ใช่ไหม
เออผ้าไว้
เดี๋ยวโดนดึง
เอ้ยเหมือนกันเลยว่ะ
เดี๋ยวโดนดึง
เหมือนกันเลยดูเป็นกันเลย
ต้องแบบซ้อนไว้ใต้ส้นเท้าเอาทับไว้ชัดเลย
ใช่ ไม่ได้หนาวค่ะกลัวผีดึง
ไม่ได้หนักกว่าผีเหงื่อแตกแล้วข้างในอ่ะ
พี่มาถูกปะเนี่ย
ถูก
ที่นี่เหรอ
เอ๊ะ
<laughs> ถ้าแบบมีแฟนอยู่แล้วมีผู้หญิงมาถ่าย YouTube งี้หึงปะแฟนหึงปะ
ไม่น่านะถ้าแค่นี้ทำงานไม่หึงหรอก แต่แล้วแต่คนเว้ยไอหึงไม่หึงเนี่ยบางคนก็หึงมากบางคนก็หึงน้อยอย่างคนล่าสุดก็ไม่ได้เลิกเพราะหึงนะแต่ที่ผ่านมาเลิกเพราะหึงทุกคนเลย
ผู้หญิงขี้หึงทุกคนค่ะ ถามหนูได้ค่ะ
ไม่หรอก
หนูก็หึงค่ะ
ไอ้มันต้องมีที่มาไงหึง
แต่จริงนะแต่ถ้าให้รหัสเนี่ยจบละ
จบไหมถ้าสมมติเบสได้รหัส
จบเรารอทีมงานไหม
ทีมเธอไปไหนเนี่ย
เพราะว่า
ทีมหลงหรือเปล่า
ทีมงานหนูเป็นคนจองโต๊ะแกฝนตกอะแก เคยไปตั้งแคมป์แล้วฝนตกปะ
โอ้ ประจำ
โอ้ประจำใช่ปะ แรงมากอะ
Later that same evening.
โอเคเราจะมาทำบาร์บีคิวกันตรงนี้แล้วก็กินไปมามอยไปเพราะว่าข้างนอกฝนตก
เลิศ ไม่ใช่ว่าไม่พยายามนะครับทุกคนเราพยายามแล้วหน้านี้เปียกกันหมดเลยมันไม่ได้จริงๆมันต้องเข้ามาแหละ
จริง คุณไบร์ทอีก7 นาทีเพลงคุณจะมาคุณอยากทำ reaction ไหมคะเดี๋ยวหนูจะพาพี่ทำ
หุย ได้ ได้ไม่เคยทำเลยเกิดมา
reaction แบบยูทูบเบอร์เนี่ยมันต้องเล่นใหญ่ เฮ้ยรู้ได้ไงวะดูบ่อย
เดา ดูบ่อยดูไปบ้าง
อย่างนั้นเลยนะ
แล้วพี่จะต้องตกใจเลย MV ตัวเองไหมอะ
ไม่ <laughs> ไม่พี่ก็ทำมาตามธรรมชาติแต่หนูเวอร์คนเดียวพอแล้วเอ้ยเดี๋ยวผมเม้นให้คุณก่อน
นี่ยูทูบเบอร์ชื่อดังทำไมต้องเพลงผมด้วยอ่ะ
รอครับ
เนี่ยอ๋อ
เวอร์มาก เน้นแล้วพี่เป็นคนข้างรักปะ
ไม่รู้ว่า ถ้ามีแฟนก็ติดแฟนนะเป็นคนติดแฟนมาก แบบคือพี่เป็นคนติด skinship เว้ยติดแบบออซอแบบ
ไม่เหมือนกันเลยวะ
อย่างเงี้ย
จริงหนูก็เป็น
ติดแบบ ต้องโดนตัว
จริงหนูก็เป็น
ไม่โดนตัวไม่ได้รู้สึกนอนไม่หลับสมมติว่าอยู่นั่งอยู่ด้วยกันก็ตามเหมือนแต่ถ้าแบบมันนั่งห่างกันสักคืบอย่างเงี้ยรู้สึกว่า
ไม่เฮ้ยเหมือนกันเลยหนูก็จะแบบว่าพี่ทับนั่งไกลหนู
มันไกลอ่ะ ต้องพันแข้งพันขาม้วนไปมา
เฮ้ยเหมือนกันเลยว่ะหนูเป็นอย่างนั้นเลยแล้วถ้าสมมติมีแฟนเป็นนางเอกแล้วนางเอก เป็นนางเอกก็ต้องจูบ
เฮ้ยพี่เข้าใจได้นะเรื่องเนี้ยถ้ามันคืองาน art แบบศิลปะอย่างเงี้ยเข้าใจได้
ก็คือดูแฟนตัวเองจูบได้
ไม่เราไม่ดู เรารู้ว่าเขาไปทำอะไรมาเว้ย
จบ แล้วบอกเข้าใจนะ
ไม่คือเป็นคนแบบเรารู้ตัวเองว่าเราไม่ได้เป็นคนจิตแข็งใจแข็งแบบ
เฮ้ยเหมือนกันว่ะหนูก็ไม่ดู
ก็มาดีขนาดนั้น พอเรารู้ว่าเราเป็นอย่างเงี้ยเราก็จะเอาตัวเองเข้าไปทำไมวะเราก็ไม่ต้องดูดิถ้าเรารู้ดูแล้วเราจะรู้สึกแย่เราไม่ต้องดู ไม่ใช่ดูแล้วก็ไปรู้สึกแย่แล้วก็ไปละลานเขาซึ่งมันไม่เกิดผลประโยชน์อะไรขึ้นมาเลยนึกออกปะ
เหมือนกันหนูก็ไม่ดู เออแล้วถ้าแบบเข้าบ้านมาปุ๊บแฟนดันเปิดอยู่บอกให้แฟนปิดเลยปะ
ไม่
แล้วทำไง
ก็ดูไปครับ ไปที่อื่นก่อน เสร็จยัง เสร็จยัง
มีความสัมพันธ์น่ารักว่ะ มาแล้วค่ะของหนู
เอ้าเชี่ยโอเคโอเคโอเค เอวีกำลังจะมาแล้ว
นี่ลงทุนเองหมดเลยปะเสียตังค์ตัวเสียตังค์เอง
หมดเลย เออ
อุ้ยมีผู้ชายไดเรกมา
หล่อๆนะคนนี้พี่จำได้ค่อนข้างมีเสน่ห์เลย
พี่ไปมาเหรอ คนนี้เขา DM เก่งปะ
ไม่
อ๋อ
ไม่เก่งคนนี้ไม่เก่ง
อ๋อโอเคมาแล้วเพลงมา
ใช่ คนนี้ DM ไม่เกิน5ประโยคแล้วขอไลน์ละ อันตราย
ยัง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 ไม่มีอะไร
อย่า
นี่คุณเต้นอย่างงี้ดิที่เราเต้นกันบนรถอะ
มันตั้งอะไรดู story มันจะดีมันเรื่องราวมันโคตรเฟี้ยวอะ
แสงสวยมาก ชอบท่าจับไมค์พี่มากไม่เหมือนใครเลยแม่งเอามือ
ไม่มีใครเหมือนด้วย
จริง
4 ทุ่ม
มาแล้วเหยื่อมาแล้ว
นะฮะพี่เป็นเหยื่อ
ใช่เหรอพี่ไบร์ทเหอะเป็นนักล่า
ไม่
ในผับเขาเต้นกันเนี่ยหนูไม่เคยเที่ยวเลยอะ
จริงเหรอ
อย่างนี้เลยเหรอจริงปะเขาจูบกันในผับี
อ โอ้โหเยอะแยะ
ช่ำเหรอ
ช่ำ
ไม่หลบคนเลยเหรอ
ไม่มีใครเห็นมันมืด
แล้วก็ตอนในรถ
สัดส่วนมันก็เป็นประมาณนี้แหละ
ทำไมไม่ไปคอนโด
เฮ้ย เขาอยู่กับผัวไงไปไม่ได้ <laughs> รอเล่นรอเล่น นี่ดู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  พอถึงเวลาแล้วเขาจะไป
เขาไปเที่ยงคืนเหรอ ซินเดอเรลล่าปะเนี่ยรองเท้าแก้ว
เออมันเป็นพล็อตซินเดอเรลล่าเว้ย
จริงเหรอ
ใช่มันคือเป็น feel นั้นน่ะแต่แบบ หมดเวลาเขาก็ต้องไปจริงๆแล้วเรื่องเนี้ยคือสุดท้ายแล้วผู้หญิงคนนี้ไม่ได้มีจริงแต่แรกพี่หลอนไปเองเหมือนกับว่าเราต้องการให้มันมีคนนี้แต่จริงๆเขาไม่มีอยู่จริงอะไรเงี้ย
เราตามหาเขา
อืม
อ่า รับแรก
อุ้ยคอมเมนต์เต็มเลยบ้าจริง ขออ่านหน่อย
เอาเลยเธอโทรศัพท์เราเธอเต็มที่เลย
เฮ้ยคอมเมนต์ดีว่ะกลับไปดีใจที่บ้านดีกว่าเจอกันเวท
โทรศัพท์หนู อ่ะ คำถามเธอต้องเข้าคำถามแล้วเหมือนรายการทีวีนิดนึง
มีอะไรครับ
ทำไมถึงชอบแคมปิ้งคะ
คำถาม คือจริงๆแล้วมันเป็นแบบ
เอาแล้วนะ ผิดละ
คือการแคมปิ้งที่ดีเนี่ยลานมันจะต้องแบบไม่มีสัญญาณด้วยเว้ย
เอ้า เอาแล้วถ้าสมมติว่ามีโจรมีคนบุกอะ
จริงๆโอ้ยขอบคุณครับ ไม่มีคือแคมป์มันค่อนข้างแบบ security นะ
ถ้าเจอเสือ
ไม่มี
เสือกิน
แคมป์ไม่มีเสือ
<laughs> จินตนาการ
คือแคมป์ที่พี่ไปอ่ะมันไม่ได้ลำบากขนาดนั้นอันนี้ให้ผมทาอะไรครับเนี่ย
ทาเข้าไปในนี้ไง
ทาเตาเหรอ
ไม่ใช่ทาเข้าไปในเนื้อแล้วบอกทำไม่นั่งรถมาบอกพี่ก็ทำเป็นอยู่
อ๋อ <laughs> มุกมุกมุก
เออเออเออ get get
เราจะหยุด เวลาทุกอย่างไว้แล้วก็สนใจกันแค่คนที่ไปแคมป์ด้วยกันอ่ะสมมติไปกัน10 คน7คนเงี้ยก็จะแบบ
อ่า อยู่แค่กับเพื่อน
เอาเก้าอี้มาตั้งโต๊ะมาตั้งเหมือนข้างนอกเนี้ยแล้วก็นั่งคุยกันจิปาถะไปเรื่อยโดยที่แบบ
ส่วนใหญ่ไปกับเพื่อนนอกวงการเหรอ
ใช่ใช่เพื่อนมัธยม
เฮ้ยเหมือนหนูเลยว่ะหนูชอบเพื่อนคบเพื่อนมัธยมมากกว่ามหาลัย
ใช่ใช่พี่เจอทุกวันเลยนะเพื่อนมัธยมตั้งแต่เรียนจบมาเจอกันทุกวันเป็น10 20 ปีแล้ว
เฮ้ยเหมือนกันเลยอ่ะ พี่มันจะติดเตาเว้ยเราต้องพลิก
ตัวหนึ่งเป็นซอสบาร์บีคิวครับอีกอันจะเป็น
เราต้องอันนี้แล้วก็พลิกเว้ยไม่งั้นมันติดเตาเว้ย
โอเคเดี๋ยวพี่ก็เดี๋ยวพี่ป้ายให้
ตัวซอสบาร์บีคิวค่อยมันเริ่มสุกแล้วค่อยทา
เอาเลย
อ๋อโอเคครับขอบคุณสำหรับข้อมูล
อุ้ยมันอุ้ยมันนะ มันติดอันเนี้ย ชอบกินปะชอบกินบาร์บีคิวปิ้งย่างหรืออะไรเงี้ย
โอ้ยชอบตอนเด็กคือชอบมาก
อ่า
แบบต้องกินที่บ้านอาทิตย์ละครั้งแบบเตาอั้งโล่แล้วก็มาปิ้งปิ้งกินกันที่บ้านเลยเรื่องอะไรอ่ะ
ในช่องวันคนนินทาหนูว่าอะไรบ้างเมาดิ
ไม่มีใครนินทา
จริงเหรอ
ใครนินทาเบส
ไม่มีใครนินทาหนูเหรอ
ไม่มี
ไม่มี <laughs> คุณมีพิรุธอ่ะ คุณมีพิรุธอ่ะคุณเคยนิพี่เคยนินทาหนูปะ
โอ้โห เหรอ
<laughs> อันเนี้ยได้
อันเนี้ยได้ละ มาเอาไปก่อน
ผู้ชายที่ดีคือผู้ชายที่ให้เรากินก่อนค่ะ
แม่จะได้รู้ว่าดิบหรือสุก
<laughs> เกือบดีแล้วเกือบดีแล้ว เวลาเรียกแฟนเรียกแฟนว่าอะไร
เธอ
เอาเหรอไม่เคยเรียกแบบพี่กับหนูอย่างเงี้ยหรอหรือคบไม่เคยคบรุ่นน้องเอ้ยคบรุ่นน้องอยู่นี่
น้องเคย
หนู
เธอแกเธอเธอฉันเธอฉันเธอเขาเธอ
แกอ้วนอ้วน
อ้วนเออใช่อันนี้
หนูยังไม่เคยพี่กับหนู
เคยคุยคนนึงคุยอยู่เรียกกันอย่างเงี้ยเมื่อปีที่แล้วอะไรเงี้ยมีคนนึงเรียกหนูหนูคือเราไม่ได้ตั้งใจเรียกหรอกแต่เขาแทนตัวเองว่าหนูไงเราก็เลยเผลอไปเรียกเขาว่าหนูด้วย
เออ
เฮ้ยเรียกเหมือนเสียเลยวะ ความรู้สึก
น่ารักออก
หนูจะเอาอะไรคะเดี๋ยวพี่หามาให้
ชอบผู้หญิงยังไงชอบผู้หญิงยังไง
ผู้หญิงยังไงเหรอ
ผอมหุ่นดีหรือว่าอวบอวบ
อ๋อ physical ใช่ไหม จริงๆจริงๆชอบคนอวบนะแต่ว่า
อ่ะชอบคนอวบพี่ขาโกโก้10 แก้ว
อวบแต่ละคนไม่เท่ากันเว้ยเขาเรียกว่า
อย่างหนูนี่อวบไหม
ไม่เบสเรียกผอม
พี่คะโกโก้10 แก้ว
<laughs> จริงๆอวบแต่ละคนชอบคนแบบคือไม่ชอบแบบผอมเกินเฉยๆ
เนี่ย
ทางพี่รู้สึกเป็นคนชอบ skinship ไงชอบแบบชอบหยิกชอบหยิบชอบจับเจอหน่อยอ่ะเข้าใจปะ
ยี่อา มันเยอะอ่ะเห็นแล้วเหนื่อยจัง
นี่คือเยอะแล้วเหรอเบส
สำหรับหนูเยอะแล้ว
จริงเหรอเบสกินข้าววันหนึ่งเยอะปะ
ไม่เยอะ
สามมื้อได้ไหม
หนูเป็นคนที่แบบกินไข่เจียวได้ทุกมื้อเลย
จริงเหรอกินแบบ
เป็นคนกินง่ายมาก
กินซ้ำได้ใช่ปะเออเหมือนพี่เลย
ใช่ เป็นคนกินง่ายที่สุดในโลก แล้วก็ไม่ชอบกินหรูด้วย ถ้าแบบ
อืม
ถ้าคนมาจีบแล้วแบบพาไปกินหรูคือแบบ
ติดลบเหรอ
คือ คือแบบ <laughs> คือแบบไม่น่าไปด้วยกันรอดเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
คะแนนติดลบ ถ้าแบบพาไปร้านป้าติ๋มป้าตาข้างทางอะไรเงี้ยคือ
ชอบ
ชอบ
รักเลย แล้วก็ไม่ชอบผู้ชายที่เป็นคนดีด้วย
เอา เอา ก็สมควรแล้วนี่ทั้งนั้นนะ
ไม่ใช่ที่แบบดูแบบดูเรียบร้อยดูแบบดู
อ๋อดูติ๋ม
เออไม่ชอบ
ไม่ชอบทรงติ๋ม
ใช่ชอบคนแบบแบดแบดหน่อยอะไร
อ๋อ เอาแค่แบ็คแค่ทรงพอเนาะ
แค่สองพอ
แค่ทรงพอ
ร้อนมากพี่ไบร์ท
ไม่หรอ
คุณก็ยูทูบเบอร์เหมือนกันนะ
น้ำตาไหล ตอนนี้น้องเบส คำสิง
ค่ะ
อยู่ในสถานะที่เปิดใจให้ผู้ชายอยู่หรือเปล่าครับ
หนูเปิดตั้งแต่นาทีแรกแล้วค่ะ
<laughs> ประตูไม่เคยล็อก
<laughs> หนูเปิดตั้งนานแล้วค่ะ
แล้วมีเข้ามาแล้วแบบถูกใจถูกใจบ้างยังไม่มีเข้ามาหรือไม่มีถูกใจเอางี้
ไม่มีเลยค่ะ มีเข้ามาแต่ยังไม่ถูกใจ
อืมอุ้ยฟังอยู่ร้องไห้แล้วนะเนี่ย คนที่คุยด้วยอยู่ร้องไห้แล้วเนี่ย
เออว่ะ เออว่ะโอ้ยไม่มีคนคุย
ใช่เหรอ
หนูเป็นคนที่ถ้าไม่ชอบอะไม่คุยเลยนะ
ไม่ตอบเหรอ
อืม
ทำไมอ่ะอ๋อแต่เขาเข้าใจถ้าพี่ไม่ชอบพี่ก็ไม่ตอบ
เออ
ตอบทำไมวะ เอ้าแล้วสมมติว่าผู้ชายแบบ
อืม
ชอบเบสอะสเปคเบสแล้วอยากจีบเบสเขาจะต้องเข้ายังไงอะเข้าหายังไงแบบที่เรารู้สึกว่า
ก็ทักมาเลย
ไม่เบาเกินไม่แรงเกินเอ้าถ้าเราไม่ตอบอะถ้าเราไม่ชอบเขาเราก็ไม่ตอบถูกป่ะ
อืมก็เขาจะได้รู้ไงว่าแบบสรุปแล้วเราชอบไม่ชอบถูกปะถ้าเขามัวแต่แอบดูอ่ะมันก็ไม่ได้เลย
อ๋อ อ๋อ เออเขาก็เออเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนาะ
เออก็หนูว่าแบบกล้าๆเลยเข้ามาเลยเดี๋ยวก็รู้เอง
ลุยเลยฟังไว้หนุ่มๆไอ้น้องเอ้ยลุยเลย
เออ เฮ้ยมันอร่อยนะ
อร่อยอร่อย
อร่อยนะร้านเนี้ยปักหมุดนะ
คือเดี๋ยวต้องมาอีกแบบวันที่แบบ
ฝนไม่ตกอ่ะ
ที่เออ
พี่ไบร์ท
ได้อยู่ได้อยู่ไม่
พริกยังไงก่อนหนูทำไม่เป็น
นี่มันต้องมีที่คีบ ไหนอะ
อะไรไหน
ตาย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 
ชอบผู้หญิงทำอาหารปะ
หุยชอบคือพี่อะแพ้ทางผู้หญิงที่เหมือน
ไปเรียนทำอาหารแป๊บ
<laughs> คือพี่อะชอบผู้หญิงที่เหมือนแม่เว้ย
แม่พี่เป็นคนยังไง
คือแม่พี่เป็นคนที่แบบ
แต่รักแม่นี่
คือพี่เป็นลูกคนเดียวเออรักแม่มาก
เห็นซื้ออะไรนะซื้อทองให้แม่ปะ
ซื้อทองซื้อทองใช่ใช่คือชอบแบบคนแบบผู้หญิงที่แบบ take care ดูแลอะไรเงี้ยแพ้จะแพ้ทางมากแม่งเลย
พี่อันนี้ไม่ควรกินไหม
พี่กินเองพี่ชอบประมาณนี้อันนี้ป่ะไก่
โอเคแลกกัน แต่หนู take care เก่งนะคะพี่ไบร์ท
มึงเหรอ
ค่ะ อุ้ยพี่ร้อนมาก
ไม่เหรอ
อะไรร้อนมาก เฮ้ยเอาออกเถอะไม่ขอให้พูดปะ
นี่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 
เฮ้ยอย่าลิ้นพองนะ
ไอ้พองลิ้นพี่แข็งแรง
พี่ต๊อผู้หญิงเก่งหนูต๊อผู้ชายเก่งมากเลยนะ
จริงเหรอ
มากสุดๆต๊อ
พี่เราไม่เก่งเลยพี่แบบ เป็นคนจีบไม่เก่งเหรอ
สุดๆพี่ชอบคนดูแลใช่ไหมคะ หนูชอบดูแลผู้ชายมากเลยนะคะ ไปทำงานเหนื่อยไหมคะวันนี้เห็นปะดูแลละดูแลละ
เริ่มแล้วใช่ไหม ก็ลาลานิดหน่อยครับ
เมื่อยตรงไหนคะเดี๋ยวหนูนวดให้
เฮ้ย
หนูนวดให้แฟนนะ
จริงเหรอ นวดแบบนวดอะไรโดยที่เขาไม่ต้องขอเลยป่ะ
ก็ถ้าเขาไม่บางทีเราก็ไม่รู้ไงถ้าเขามาบอกว่าเมื่อยอะไรเงี้ยหนูเคยแบบว่าแบบแฟนถ่ายละครมาดึกใช่ป่ะแบบ4-5
อ่าเมื่อเขาแบบ
ทุ่มอะแล้วก็แบบเขาไม่อยากขี้เกียจสระผมหนูก็ให้เขานอนโซฟาแล้วก็กะละมังแล้วก็สระผมให้
เชฟ
พอแบบทาครีมกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย บางทีผู้ชายทามันก็จะทาตรงๆใช่ป่ะแต่บางทีเขาอยากให้เรานวดหน้าเหมือนไปเข้าทรีทเมนต์อะ
อุ้ย เออเออ
เราก็ทำให้
พี่กำลังแพ้เลยตรงเนี้ยรู้ป่ะ
แพ้อะไร
แบบเออเขาทำอย่างนี้แบบ
คนนวดหน้า มันสบายนะเว้ยมันแบบมันยกแบบมันยกอย่างงี้อะ
มันสบายโคตรเลยแบบเชี่ยใช่แบบนวดนวดนวดอุ้ยบ้าคิมิโนโตะนิโตริโก
อันนี้เรายกอย่างเงี้ย
Giờ 11 giờ 11 phút, điện thoại em khẽ rung.
แล้วหนูก็จะแบบถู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 ไปอย่างเงี้ย
เออเอาน้ำแข็งมาถูหน้าพี่นี่พี่แพ้ทางเลยอุ้ยเรานี่ของแรนะเนี่ยเอาจริง
แน่นอนเลย
ของแรเลย
แน่นอนเลย
แล้วสเปคผู้ชายที่อยากได้แบบไหนเอาที่แบบไม่ใช่คนที่เข้ามาเอาที่แบบอยากได้จริงๆอ่ะ
ไม่มีแล้วว่าตอนเนี้ย
เอ้ยสมมุติว่ามีหน่อยดิ อย่างเงี้ยถ้าได้คือแบบไม่วอกแวกตั้งใจดูแลอย่างดี
จริงๆไม่เกี่ยวหรอกถ้าหนูรักก็ไม่วอกแวกเลย หนูไม่เคยนอกใจแฟนเลย
จริงเหรอ
จริงดิ
ไม่แล้วถ้า
ทำไมวะไม่เข้าใจ
แบบตัวจบเลยอ่ะแบบสเปคผู้ชายตัวจบสมมติว่าเราเลือกได้แล้วยังไงเขาก็รักเราแน่เลยตัวจบเลย
มันก็ต้องเป็นคนที่เราชอบก่อนเว้ยแบบเช่นแบบว่า
เราก็ต้องชอบก่อน
หล่อสูง เรารักแล้วเหมือนเราคุยแล้วเรารู้สึกชอบไปแล้วเราลงใจแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะออกยากแล้วทีเนี้ย
อืมเป็นคนแบบ
มันต้องลองคุยก่อน
ต้องลองก่อน
แต่ภายนอกก็คือชอบคนหล่อคนสูงเป็นรุ่นพี่อะไรเงี้ย
อ่าไม่
อุ้ยเหมือนคนข้างๆเลยค่ะงงปะ
อุ้ย พี่ครับเขาพูดถึงพี่ครับอ๋อ
เฮ้ยข้างนี้ดิ อุ้ยแต่หนูกัดอย่างงี้ไปแล้วไปแล้ว
ไม่เป็นไรนี่ไงทาให้ไหม กินไปเถอะ
ไม่รังเกียจนะ
ไม่ โอเค
เออชอบผู้หญิงกินเลยเธอปะ
เลอะเทอะได้แต่อย่าเลอะกู
ชอบผู้หญิงแอปปะแอปหรือชอบเรียว
อืมแอปยังไงอ่ะแอปแบบแบลอะไรเงี้ยเหรอ
ๆแบลๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เกี่ยวนะจริงๆไม่ติดว่าจะแอปเอฟอะไรแบบ คือชอบคนที่แบบ ชอบคนที่ดูจริงใจหน่อยอ่ะแบบไม่ต้องมาคีปคูลใส่เราอ่ะเข้าใจป่ะ
โอ้ แม่งหนูชัดๆ
ไปดูว่าโดนชูดแกเขาโดนชูด
อิ่มแล้วอ่ะ
แล้วเราสามารถย่างนี้ได้วะมันจะสุกเร็วๆวะ
เออว่ะ
แล้วเราก็ทาน้ำจิ้มนี้แม่งเลยหรือว่าทาบนนี้ก็ได้วะ
ทาไปดิ
ทาอะไรดี
มันทาได้เหรอมันคือสเต็กมันไม่ใช่บาร์บีคิว
ทาได้
ใช่เหรอ
มันก็จะมีรสชาตินี้ไง ทาได้มาหรอก เชื่อพี่เบสพี่กองลองเบอร์
ดูเชื่อพี่อยู่แล้วครับ
พี่อะกองลองเบอร์3 ปี
คืออะไร
ไปรับเพื่อน
ไม่ถึงอะไร
<laughs> รู้จักกองลองเบอร์ไหม
ไม่เข้าใจ เฮ้อ
เอ้าจริงเหรอ
คืออะไรอ่ะ
มันคือสถาบันที่มันสอนทำอาหารไงเลยกองลองเบอร์อะ
อ๋อเหรอ
เลยกองลองเบอร์เออของดุสิตอะ
ไม่เคยไม่รู้จักไม่เคยทำอาหาร แต่คิดว่าจะทำอยู่
จบแล้ว
ไม่จริงไหม
ยูเทิร์นแบบเร็ว
ไม่ใช่หนูมีความคิดจริงว่าหนูจะเรียนทำอาหารตอนประมาณ27 28
ทำไมต้อง 27 28
เพื่อ30จะได้เตรียมพร้อมแต่งงาน
อ๋อ
จะได้ทำให้ลูกกิน
อ
ทำให้แฟนกิน
ืม
เพราะงั้นถ้าเราแบบไปซื้อตลอดมันเปลืองไงถ้าเราทำเองได้แบบตื่นมาตี 4ทำไว้ให้พร้อมให้ลูกกินทำแบบใส่ อะไรเอออะไรอย่างเงี้ยให้ลูกอะไรอย่างเงี้ยน่ารัก
เบนโตะเหรอ เออน่ารักน่ารัก
ใช่ตอนนี้23อยู่
โอ้อีกไกล
ใช่
4ปี
เฮ้ยพี่อายุเท่าไหร่ละ
พี่26ปีนี้ เดือนธันวานี้จะ26ตอนนี้ขอ25ก่อนแป๊บนึง
วันเกิดอยากได้อะไร
เวลามีคนถามว่าเกิดจากอะไรพี่นึกไม่เคยออกเลยหรือว่าแบบไม่รู้อะ
ชอบอะไรชอบอะไร item เสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋านาฬิกาเครื่องประดับ
ถ้านึกเร็วๆนะเครื่องประดับเพราะรู้สึกว่าได้ใส่บ่อยดีนะ
ถ้าคลิปนี้1 ล้านวิว หนูซื้อให้พี่เลย
พี่เป็นยูทูบเบอร์ยัง
ไปอีกไปอีกมา
เกรงใจเลยไม่เอา
แล้ววันเกิดหนูพฤษภาปีหน้า
พี่ไปต่างประเทศพอดีเลย
หนูได้กระเป๋า
อ๋อ ได้
เออแลกกันแลกกัน
ได้
จริงเหรอซื้อให้จริงเหรอ
ได้ ได้
จริงปะ
จริง
เชื่อเข้าใจอ่ะเอาดิ
โอเค
ได้ให้คลิปนี้เป็นพยาน
โอเค
ไม่ลืมนะเว้ย คำไหนคำนั้นนะเว้ย
เออ คำไหนนอนนั่นเลย
เออ <laughs> อะไรนะ
<laughs>
ตอนนี้พี่ไบร์ทหั่นสเต็กแล้วนะคะหั่นให้ใคร
ให้เบสไง
ตอนแรกให้ตัวเองเลยตอนแรกหั่นให้ตัวเองไม่ใช่
อย่ามา หันไปหันมาเยอะๆว่ะ
แล้วหั่นให้หนูจะให้
ลองสักชิ้นหนึ่งในชิ้นเนี้ยเนื้อไม่มีมันชอบกินมันป่ะปกติเออเหมือนกันเลยพี่ก็ไม่กิน
ไม่ชอบกิน อิ่มแล้วอะ เวลาเนี้ย ทำไมมีซุปด้วยป่ะไม่กินดิ เราจะมาดวล TikTok กันเฮ้ยเดี๋ยวหนูเต้นเอง
เออ
พี่อยู่เฉยเดี๋ยวมันเสีย look
เดี๋ยวพี่กอดอกดูดีกว่ามันจะตึงๆหน่อยแบบ
เออพี่เดี๋ยวพี่เออเดี๋ยวพี่เสีย look คนหล่อ แห่งช่องวันแห่งพี่มึง ใน TikTok ใช่ปะ ได้เลยนี่เข้า character แล้ว
ดึงรอแล้ว
เพลงตัวเองคุณอยากได้ท่าแบบไหนเพลงตัวเอง
นี่ไงเบสเต้นเผื่อพี่จะเอาเป็นไอเดีย เผื่อจะจำไว้อ๋อไอ้ท่านี้ดีว่ะ
แต่หนูชอบท่านี้นะ ดูเมาดิอะ ดูแม่งลอยดิอะ
<laughs> ไม่แต่ mood มันมาเมานะเพลงเนี้ยเพลงนี้มัน mood แบบลอยๆเมา
ไม่เพลงเนี้ยมันต้องเป็นท่าที่เต้นในร้านเรา
ๆจริงเหรอ
เวลาคุณไปร้านเราคุณเต้นไงบ้างคุณไปนอนหนูจะได้
ปกติไม่เต้นเต้นแค่ลูกตาอย่างเดียวบอก
อันนี้เขามองเล็งเล็งเล็งอันนี้เขาเรียกเล็ง
หยอกหยอกอันนี้ไม่ใช่เรื่องจริง
เราจะซ้อมก่อนนะ ท่านี้นะ
มันดีเหรอเบส
เมาเนี่ย แล้วพี่อ่ะแล้วพอพี่นั่งสักพักหนึ่งพี่ก็ทำตาม ตอนนี้นะคะเราก็เสร็จภารกิจเรียบร้อยเราก็จะกลับแล้วนะคะอ่ะ
ใช่ครับ อิ่มกลับบ้านถ่ายเสร็จปุ๊บฝนหยุดตกปั๊บ
เรามันตัวตึงไง
ตึง
อ่ะให้พี่ไบร์ทฝากช่องทางหน่อยค่ะ
โอเคครับผมตอนนี้ไม่มีช่องไบนอลแล้วพี่เปลี่ยนเป็นชื่อศิลปินเรียบร้อยแล้ว
ชื่ออะไร
YouTube ชื่อว่า NVNV ครับ ENVYNV มันมีที่มาเว้ยชื่อพี่คือนรพัฒน์วิไลพันธ์ใช่ป่ะ
ทำไมต้องเป็น NVNV
NV ส่วน NV แปลว่าอิจฉา พี่รู้สึกว่าแบบ
อีจ่าตัวเอง
ไม่อิจฉาศิลปินเว้ยคือเขาเข้าใจว่าดารากับศิลปินแม่งแบบไม่เหมือนกันนะ
คนละเวคนละเว
คนวงการเดียวกันแต่ว่าปฏิบัติตัวได้ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยพี่เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราเป็นดาราแต่เราก็แบบอิจฉาความเป็นศิลปินเหมือนกันนะอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากทำกับศิลปินบ้าง
อ่า ชื่ออะไร AV
Envy Envy
NV
เอวี่นั่นดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
NV อะไรนะ
ดูโป้ <laughs> ชื่อเพลงว่า Stay with me tonight ครับผมฝากด้วยครับ
ค่ะแล้วก็ IG
IG ไบนอครับ
ไบนอ
R สองตัวนะจ๊ะอย่าลืม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เจอกันใหม่
ยินดีมากที่ได้เจอค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย บ๊ายบายเป็นแบบเปิดปิดแบบยูทูบเบอร์
บาย บาย
เป็นอยู่เป็นอยู่บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
เรียนมาเรียนมา